الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เรายังอยู่ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการนอนนะครับแต่วันนี้เป็นหะดีษสองบทสุดท้ายที่เกี่ยวกับเรื่องของการนอนแล้วนะครับก่อนที่เราจะขึ้นบทใหม่นะครับวันนี้มีหะดีษอยู่สองบทด้วยกันเป็นหะดีษที่เกี่ยวข้องกับความฝัน เป็นหะดีษที่เกี่ยวข้องกับความฝันนะครับซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งที่รายงานจากท่านนบีกอตาดะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุวะตะรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าอัรรุยาศอลิฮะมินัลลอฮ์นะครับท่านรอซูลบอกว่าฝันที่ดีนั้น ฝันที่ดีนั้นมาจากอัลลอฮ์ ฝันที่ดีนั้นเป็นยังไงพี่น้องฝันที่ดีแปลว่าฝันแล้วเรามีความสุข ฝันที่ดีที่มาจากอัลลอฮ์นั้นมีสองลักษณะหนึ่งเป็นฝันที่แจ้งข่าวดีสองเป็นฝันที่เตือนให้ระวัง นะครับฉะนั้นฝันที่มาจากอัลลอฮ์เนี่ยที่เป็นฝันที่ดีเนี่ยมีสองลักษณะหนึ่งเป็นการแจ้งข่าวดีสองเป็นการเตือนเดี๋ยวอธิบายตอนท้ายนะครับวะรุยาอัสซูมินัชชัยฏอนและฝันร้ายนั้นมาจากชัยฏอนแปลว่าชัยฏอนกระซิบกระซาบแปลว่าชัยฏอนแกล้ง นะครับเป็นฝันร้ายที่มาจากชัยฏอนดังที่ซอฮาบะห์ ครั้งหนึ่งนะครับท่านหนึ่งท่านฝันว่า ในนอนในขณะที่ท่านนอนหลับนั่นน่ะท่านถูกตัดศีรษะแล้วศีรษะของท่านก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งท่านก็วิ่งไล่ตามจับศีรษะของท่านซอฮาบะห์ท่านนั้นตื่นมาตอนเช้าถามไปเล่าให้ท่านรอซูลฟังท่านรอซูลบอกว่าชัยฏอนนั้นมาแหย่เจ้า ใช่ไหมชัยฏอนมาแย่เจ้านะครับในขณะนอนฉะนั้นฝันร้ายมาจากชัยฏอนฟะมันรออารุยาฟะกะริฮะมินฮาชัยอันฟัลยันฟุตอันยะซาริฮิท่านรอซูลบอกฉะนั้นผู้ใดก็ตามที่เขาเห็นในฝันของเขาเนี่ยเมื่อฝันเห็นในสิ่งที่เขาไม่ชอบสิ่งที่เขาเกลียดนะครับท่านรอซูลบอกให้เขาถมน้ำลายไปทางด้านซ้าย ถมน้ำลายนะฟัดแปลว่าอะไรนะฟัดแปลว่าเป่า แล้วมีน้ำลายติดไม่ใช่ทุยเข้าไปแบบนั้นเป็นก้อนเลยไม่ใช่พี่น้องแต่ลักษณะของการเป่าแล้วก็มีน้ำลายติดออกไปด้วยนะครับไปทางทางไหนพี่น้องทางด้านซ้ายนะครับวะลิยะตะอวัซบิลลามินัชชัยฏอนและเมื่อนั้นก็ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนก็คืออะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมนะครับลาตะดุรุฮูวะลายุคบิรบิฮาอะฮะดันเมื่อเราฝันได้ สิ่งที่เราเห็นในฝันเนี่ยจะไม่สามารถทำร้ายเราได้ จะไม่เกิดอันตรายกับเราในสิ่งที่เราเฝันที่เราฝันเห็นในสิ่งที่ไม่ดีนะครับแล้วเมื่อเราฝันได้แล้วอย่าไปเล่าให้ใครฟัง นะอย่าไปเล่าให้ใครฟังเดี๋ยวมาดูตอนท้ายกันฟาอินรออารุยาฮัสนะตันฟัลยุบัชชิรแต่เมื่อไรที่เราฝันเห็นในสิ่งที่ดีก็แจ้งข่าวพี่น้องด้วย เห็นไหมให้เรานั้นทำไมพี่น้องให้เราบอกข่าวดีกับพี่น้องด้วยแต่บอกใครแบบไหนเดี๋ยวมาดูหะดีษที่สองกันวะลายุคบิรอิลลามันยุฮิบและก็อย่าได้บอกใครเว้นแต่คนที่เรารักเท่านั้นแปลว่าเราฝันเห็นในสิ่งที่ดีใช่ไหมใช่ไหมฝันเห็นสิ่งที่ดีโอ้ อินชาอัลลอฮ์น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะ ดีไหมดีแล้วมีความสุขสบายใจมีความสุขเหลือเกินเมื่อฝันเห็นเช่นนั้นแล้วเล่าได้ไหมเล่าได้แต่เล่าเฉพาะคนที่เรารักเขาเดี๋ยวค่อยมาดูเหตุผลนะครับ หะดีษบทที่สองท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ในหะดีษบทนี้บอกว่าอิซะกตะรบัซซะมานุลัมตะกัดรุยันมุสลิมุตักซิบท่านรอซูลบอกเมื่อใกล้ถึงวันกิยามะห์เนี่ยฝันของผู้ศรัทธาเนี่ยแทบจะไม่โกหกเลยแปลว่าแทบจะไม่มีฝันไหนที่ไม่เป็นจริงเลยแปลว่าอะไรแปลว่าเมื่อผู้ศรัทธาฝันในช่วงก่อนใกล้วันกิยามะห์เนี่ยฝันที่เขาเห็นนั้นจะเป็นฝันที่เป็นจริงนะครับ วะอัศดะกุกุมรุยาอัศดะกุกุมหะดีษาแล้วคนในหมู่พวกท่านฝันที่เขาฝันเห็นจะเป็นจริงมากแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับคำพูดเวลาที่เขาตื่นนะเขาพูดจริงมากขนาดไหน หากว่าเขาเป็นคนที่พูดจาจริงเป็นคนพูดจริงไม่โกหกไม่เสแสร้งไม่กระทำในสิ่งที่เป็นการโกหกเวลาที่เขาฝันเห็นในฝันสิ่งที่เขาเห็นจะเป็นความจริงขึ้นก็ขึ้นอยู่กับการพูดจริงของเขาเมื่อเขาตื่นนอนนะครับวะรุยันมุสลิมุยุซอุนมินคัมซินวะอัรบะอีนยุซอันมินันนุบูวะและการฝันของมุสลิมคือฝันที่เป็นจริงนั้นคือส่วนหนึ่งจากสี่สิบห้าส่วนบางรายงานหะดีษบอกว่าจากสี่สิบหกส่วนของการเป็นนบี นะครับเดี๋ยวค่อยมาอธิบายกันวะรุยาซาลาซะและความฝันนั้นมีสามชนิดพี่น้องจำให้ดีนะเพราะเราทุกคนฝันนะครับแต่อาจจะไม่ฝันทุกวันเราทุกคนฝันความฝันมีสามอย่างฟารุยะซอลิฮะตุบุชรอมินัลลอฮ์การฝันดีนั้นนะครับฝันดีนั้นเป็นการแจ้งข่าวดีมาจากอัลลอฮ์สองวะรุยาตะฮซีนุนมินัชชัยฏอนและการฝันแล้วทำให้เราเสียใจ เศร้าใจไม่สบายใจตกใจหวาดกลัวนั้นมาจากชัยฏอนวะรุยามิมมายุฮัดดิซุลมะรอุนัฟซะฮูและฝันประการที่สามคือฝันที่เวลาที่เราตื่นเนี่ยเราพูดคุยกันเฮ้ยวันนี้ออกไปหาปลาเนี่ยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อย่างงุ้นอย่างนี้โอ้แกเอานั้นเอากันอันนี้มาคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวพอไปหลับฝันไอ้นั่นนั่นแหละ ฝันในที่คุยกันนั่นแหละแปลว่าฝันในสิ่งที่เราพูดคุยกันหรือนึกอยู่วันนี้ทั้งวันเนี่ยกังวลพี่น้องกังวลเรื่องนั้นเอ๊ะมันจะเสร็จไหมมันจะได้มันมันจะทันเวลาไหมตอนกลางวันนะพอไปนอนกลางคืนฝันฝันในสิ่งที่เรานึกนั่นแหละใช่ไหมครับอันนี้เป็นฝันลักษณะที่ที่สามแล้วท่านรอซูลก็บอกว่าฟาอินรออาอะฮะดุกุมมายะกเราะหากว่าใครในหมู่พวกท่านเห็นในสิ่งที่เขาไม่ชอบสิ่งที่เขาเกลียดแล้วแล้วก็ฟัลยะกุมฟัลยุซัลลิลุกขึ้นมาในตอนกลางคืนให้อ่านละหมาด นะครับวะลายุฮัดดิษบิฮันนัสแล้วไม่ต้องไปเล่า ให้ใครฟังนะครับฉะนั้นหะดีษทั้งสองบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนอะไรให้แก่เราพี่น้องสอนให้เรารู้ว่า ความฝันนั้นมีอยู่สามลักษณะด้วยกันฝันที่หนึ่งคือฝันดีมาจากอัลลอฮ์ใช่ไหมครับเป็นฝันที่ทำให้เรานั้นสบายอกสบายใจแต่การฝันที่มาจากอัลลอฮ์นั้นมีสองลักษณะคือหนึ่งเป็นการแจ้งข่าวดีสองเป็นการเตือนให้ระวังเดี๋ยวตอนท้ายผมมีตัวอย่าง สองฝันร้ายฝันเสียใจเศร้าใจร้องไห้เห็นเห็นสามีฉันเนี่ยไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นแล้วเห็นภรรยาฉันไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นตื่นมาเครียดไม่สบายใจ ฝันดีไหมแบบนี้ฝันไม่ดีใช่ไหมฝันได้ไหมฝันได้มาจากใครมาจากชัยฏอนหรือฝันเห็นขับขับรถนั่งอยู่ในรถรถชนปุ้มอัลลอฮ์ตื่นขึ้นมาตกกระจายตื่นฝันได้หรือฝันดีฝันได้เพราะเราเสียใจเศร้าใจมาจากใครชัยฏอนใช่ไหมครับฉะนั้นฝันไม่ดีฝันได้มาจากชัยฏอนหรือฝันให้ให้เราคิดร้ายต่อพี่น้องของเรานะครับนั่นก็มาจากชัยฏอนนั่นเองประการที่สามที่อธิบายไปแล้วก็คือฝันในสิ่งที่เราพูดกันอยู่ในเวลากลางวันนี่แหละหรือเรานึกในตอนกลางวันนี่แหละนึกเป็นโอ้โหวิตกกังวลเหลือเกินพอถึงเวลากลางคืนเก็บเอาไปฝันฝันส่วนที่สามเนี่ยไม่มีส่วนอะไรทั้งสิ้นเป็นฝันที่เราสิ่งที่เรานั้นพูดคุยกันอยู่นะครับ สองซะรอซูลบอกให้เรารู้ว่าก่อนถึงวันกิยามะห์เนี่ยฝันของผู้ศรัทธาเนี่ยจะเป็นจริงเพราะอะไรพี่น้องเพราะเมื่อถึงยุคสมัยนั้นผู้รู้ผู้รู้เนี่ยอุลามะเนี่ยไม่มีน้อยเพราะท่านรอซูลบอกแล้วว่ายิ่งใกล้วันกิยามะห์คนที่มีความรู้จะถูกเก็บอัลเลาะห์ตะอาลาจะเก็บความรู้หมายความว่าผู้ที่มีความรู้จะตายฉะนั้นเมื่อใกล้ถึงวันกิยามะห์คนที่มีความรู้จะเหลือน้อยและเมื่อนั้นความชั่วจะเยอะความโง่จะมากฉะนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาจึงเมตตาบรรดาผู้ศรัทธาที่มีชีวิตอยู่ในช่วงเวลานั้นให้เขาได้เห็นในในความฝันซึ่งเป็นฝันที่ดีและเป็นฝันที่เกิดขึ้นจริงเป็นการช่วยเหลือเป็นการปลอบโยนและเป็นการทำให้เขายึดมั่นในการที่เขายังคงยึดมั่นอยู่ในหลักการของศาสนานะครับและประการที่สามหากว่าเราฝันใช่ไหมฝันของเรามันจะจริงเท็จแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับคำพูดหรือการปฏิบัติของเราเมื่อเราตื่นในตอนกลางวันหากว่าเราเป็นคนที่พูดจริงไม่โกหกไม่เสแสร้งไม่พูด ในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องไม่กระทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเวลาที่เราฝันเนี่ยมันจะจริงมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเมื่อเรามีนั้นทำไมพี่น้องเมื่อเราตื่นอยู่ประการถัดมาถ้าเราซูลเปรียบเทียบการฝันที่เป็นจริงของผู้ศรัทธากับส่วนหนึ่งของการเป็นนบีเพราะอะไรเพราะการเป็นนบีนั้นเป็นการแจ้งข่าวมาจากอัลลอฮ์และการที่ท่านรอซูลหรือนบีได้รับการแจ้งข่าวมาจากอัลลอฮ์แปลว่าทุกๆสิ่งที่ได้รับการแจ้งมานั้นเป็นจริงทั้งหมดใช่ไหมคนที่เป็นผู้ศรัทธาเมื่อเขาฝันที่เป็นจริงแปลว่าฝันนั้นก็มาจากอัลลอฮ์และฝันที่เขาเห็นที่เป็นจริงก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงทั้งหมดฉะนั้นท่านรอซูลเปรียบเทียบระหว่างความฝันของผู้ศรัทธาที่เป็นจริงกับการเป็นนบีของบรรดานบีกับอะไรพี่น้องด้วยกับอะไรด้วยกับสิ่งที่เขาได้เห็นและสิ่งที่นบีได้ถูกประกาศหรือถูกสั่งมานั่นก็คือความจริงนะครับความจริงทั้งสิ่งที่รอซูลนำมาและความจริงทั้งสิ่งที่ผู้ศรัทธาได้เห็นในขณะที่เขานอนหลับหรือฝันอยู่ และประการถัดมา เมื่อเราฝันเห็นในสิ่งที่ดีให้เราขอบคุณต่ออัลลอฮ์หนึ่งสองให้เล่าให้กับพี่น้องของเราฟังคนที่เขารักเรา เพราะอะไรพี่น้องเพราะหากว่าเราไปเล่าให้คนนู้นคนนี้ อาจจะมีคนที่เขาไม่ชอบเราอยู่เนี่ย เขาอาจจะไม่ชอบเราอาจจะอิจฉาเราอาจจะริษยาอะไรก็ตามพอเราไปเล่าให้แล้วเขาฟังแล้วเนี่ย เขาก็อธิบายความฝันในลักษณะที่ทำให้เราเสียใจ เราอาจจะคิดว่าในสิ่งสิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีเรามีความสุขแล้วพอเราไปเล่าคนนั้นไม่ชอบเนี่ยมันก็บอกว่าโอ้ฝันแบบนี้เหรอโอ้เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้พอเราฟังแล้วเนี่ย อัลลอฮ์ เศร้าใจไหมเศร้าใจฉะนั้นอย่าไปเล่าใช่ไหมครับอีกประการหนึ่งท่านรอซูลสอนว่าเมื่อฝันเห็นในสิ่งที่ไม่ดีให้ทำไมพี่น้องให้ หันไปทางซ้ายแล้วก็เป่าแล้วก็ให้มีน้ำลายออกไปใช่ไหมครับทางซ้ายเพราะชัยฏอนจะมากระซิบกระซาบทางด้านซ้ายสองให้ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์สามให้ลุกขึ้นมาละหมาดใช่ไหมครับแล้วก็ให้เปลี่ยนท่านอนเช่นเมื่อเรานอนตะแคงซ้ายอยู่ให้กลับมาตะแคงขวาเรานอนหงายอยู่ให้กลับไปตะแคงขวาเมื่อเราคว่ำอยู่ให้เปลี่ยนท่าอย่านอนท่าเดิมใช่ไหมครับชัยฏอนก็จะไม่สามารถเข้ามาครอบงำเราได้และเมื่อเราตื่นมาแล้วไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟังแล้วฝันที่เราเห็นมันไม่สามารถทำร้ายเราได้และไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟังเพราะอะไรพอเรายิ่งไปเล่าต่อไอ้คนที่ฟังก็โอ้แบบนั้นมันแบบนี้ไอ้เราก็ยิ่งทุกข์แล้วในสิ่งที่เห็นทุกข์ไปใหญ่เลยคราวนี้โอ้ยคิดร้ายไปอีกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้น นี่เป็นสิ่งที่ท่านรอซูลได้สอนเราผมมีตัวอย่างพี่น้อง ท่านรอซูลบอกว่าฝันที่อัลลอฮฺตะอาลาแจ้งเนี่ย มีสองลักษณะ ใช่ไหมหนึ่งเป็นการแจ้งข่าวดีสองเป็นการเตือน มีตัวอย่าง ผมเคยฝัน เอาของตัวเองแล้วกันเพราะใกล้ตัวที่สุดเพราะทีแรกนะไม่รู้หรอกมารู้นะทีหลัง ผมเคย รู้จักสนิท สนมกับ เพื่อนคนหนึ่งสนิทกันมากไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไม่เคยมีเรื่องความเข้าใจผิดไม่เคยคิดไม่ดีต่อกันอยู่ด้วยกันมีอะไรพูดคุยกันจนกระทั่งว่าวันหนึ่ง ฝัน ฝันที่ไหนพี่น้องฝันที่นครมะดีนะห์ และในฝันเนี่ยผมเคยเล่าครั้งหนึ่งแล้วผมจำได้ ในฝันเนี่ยผมเดินอยู่ข้าง แอ่งน้ำใหญ่ๆในบ่อแอ่งน้ำใหญ่ๆเนี่ยมันมีบ้านกลางน้ำใช่ไหมมีบ้านกลางน้ำแล้วริม แม่น้ำนั้นแอ่งน้ำใหญ่ๆนั้นมันเป็นถนนลูกรัง ผมเดินอยู่ข้างบนกับภรรยาแล้วก็ลูกสองคนใช่ไหมครับเดินจูงมือลูกภรรยาก็เดินจูงมือลูกระหว่างที่เดินในฝันเนี่ยมันเป็นเวลากลางคืน ผมก็หันไปมองในแอ่งน้ำใหญ่ๆมันมีบ้านกลางน้ำปรากฏว่า ข้างๆบ้านหลังนั้นเป็นบ้านไม้เก่าๆมันมีงูตัวใหญ่สีดำใหญ่มากๆพี่น้องแล้วมันชูคอขึ้นจากน้ำเนี่ยมันสูงเท่าบ้านเลย มันหันมามอง ใช่ไหมฝันนี่ไม่เคยลืมเลยพี่น้องแล้วก็ยังหันไปมองมันในฝันแต่ทำดุลละคือไม่กลัวในฝันน่ะนะแล้วก็อ่านดูอาพออ่านดูอาในฝันเสร็จปุ๊บหันไปมองเสร็จแล้วก็หันกลับมาเดินปกติเดินต่อไปพี่น้องเชื่อไหมในฝันหันมาอีกทีเนี่ยงูตัวนั้นเนี่ยมันมาเลื้อยอยู่ข้างหลังแต่มันเลื้อยแล้วตัวคอมันก็สูงอยู่แบบนี้เลื้อยอยู่ข้างหลังเราแต่ก็ทำดุลละในฝัน อัลลอฮ์ให้ไม่กลัวก็อ่านดูอาอ่านอายะกุรซีอ่านเสร็จแล้วก็เป่าเป่าเป่าในฝันนะพอเป่าเสร็จพี่น้องรู้ไหม ว่างูตัวนั้นที่มันเป็นสีดำเนี่ย มันกลายไปเป็น ผู้ชายคนหนึ่ง และผู้ชายคนนั้นเนี่ย ก็เป็นเป็นเพื่อนของเราเป็นเพื่อน พอตื่นขึ้นมาตอนเช้า ก็ยังแปลกใจยังคุยกับภรรยาว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้มีอะไรกับเขานะก็ด้วยความที่เราไม่มีอะไรกันก็เลยไม่ได้คิดร้ายไม่ได้คิดว่าอาจจะเป็นเพราะเรามีเรื่องบาดหมางกันแล้วเราเอาเก็บมาฝัน ใช่ไหมหากบางทีเรามีเรื่องบาดหมางคนนั้นคนนี้บางทีเราเก็บมาฝันเป็นไปได้แต่นี่ไม่ได้มีเรื่องไม่มีอะไรกันเลยจนกระทั่งระยะเวลาผ่านไปผมจำไม่ได้ว่ากี่เดือน มารู้ข่าวว่า ผู้ชายคนเนี้ย ไปพูดถึงเรา ในแง่ไม่ดีลับหลัง พูดถึงเราในแง่ไม่ดีลับหลังและไม่ใช่พูดเรื่องจริงนะพูดเรื่องไม่จริงพอเกิดเหตุการณ์นั้นแล้วก็รู้ ก็เลยมานึกว่าอัลลอฮ์ นี่อัลลอฮ์เตือนนะ ไม่รู้เลยเข้าใจว่าฝันธรรมดาทั่วไปก็ยังคิดอยู่ว่าเราไม่มีอะไรกับเขาฉะนั้นผมเอาตัวอย่างมาเล่าให้พี่น้องฟังจะได้รู้ว่าการเตือนเนี่ยของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย นั้นมาลักษณะแบบไหนนะครับฉะนั้นก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม